สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอฟนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าในอัปเดต patch สามจุดหนึ่ง ล่าสุด ได้มีการเพิ่มบอสตัวใหม่เข้ามา สอง ตัว ตัวแรกคือบอส Aeonblight Drake และอีกตัวคือบอส Matrix of Overseer Network นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาแชร์วิธีการสู้กับบอสทั้ง สอง ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าบอสทั้ง สอง ตัวนี้มีวิธีการสู้แบบไหน ใช้ตัวละครธาตุอะไรจะได้เปรียบในการต่อสู้กับบอสทั้ง สอง ตัวนี้นะครับ ก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาก็ฝากสปอนเซอร์ผมด้วยนะครับกับ Over Top Up รับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอนนะครับ ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นมาฝากสำหรับชาว Genshin Impact ด้วยนะครับ โปรโมชั่นแรกเติมแบบ ไอ ดี Pass จะเติมเพชร เติม Battle Pass หรือรายวันได้หมดเลยนะครับ ราคาถูกมากๆ และโปรโมชั่นที่สองนะครับใช้ ยู ดี ในการเติม ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากคุณผู้ชมท่านไหนสนใจก็สามารถทักไปสอบถามได้ที่เพจ Over Top Up เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิป เริ่มจากบอส Aeonblight Drake ก่อนเลยนะครับ เส้นทางไปสู้กับบอสตัวนี้เราสามารถวาร์ปแล้วก็เดินไปสู้ได้เลยนะครับ เส้นทางไม่ได้ซับซ้อนมาก แล้วก็แนะนำว่าก่อนที่เราจะไปสู้กับบอสนะครับให้เราจัดทีมโดยใส่ตัวละครที่ใช้ธนูในการต่อสู้นะครับ จะเป็นท่าอะไรก็ได้นะครับในทีมหนึ่งตัว เพราะว่าจำเป็นในการยิงจุดอ่อนของบอสนั่นเองนะครับ เอาล่ะพอมาถึงลานบอสไฟนะครับ อย่างแรกเลยที่อยากแนะนำคือท่าโจมตีของบอส เราสามารถกะจังหวะแล้วกด dash หลบได้เลยนะครับ เพราะบอสตัวนี้จะมีท่าโจมตีที่ค่อนข้างช้าประมาณหนึ่งนะครับ เราสามารถ dash หลบได้นะครับถ้าเรากะจังหวะดีๆ
ボケ、みんながそばにいてくれるわ。
雨のような。
くらえ。いや、こいつはどうだ？
ส่วนจุดที่อยากให้โฟกัสจริงๆนะครับคือจังหวะที่บอสบินขึ้นฟ้านะครับจังหวะนี้เราสามารถใช้ตัวธนูจะเป็นท่าอะไรก็ได้นะครับอย่างที่บอกไปโจมตีโดยที่เล็งไปที่ไอพ่นทั้งสองข้างนะครับแล้วก็ในการเล็งยิงเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องชาร์จเต็มก็ได้นะครับยิงธนูแบบปกติได้เลยหลังจากที่เราทำลายไอพ่นทั้งสองข้างของบอสแล้วนะครับบอสจะร่วงลงมาแล้วก็ติดสถานะ paralysis หรือว่าเป็นอัมพาตชั่วขณะนั่นเองนะครับซึ่งจังหวะนี้นะครับเราก็สามารถโจมตีใส่บอสได้เต็มที่เลยนะครับมีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถจัดการกับบอสได้ภายใน wave แรก wave เดียวเนี่ยบอสก็จะมีรูปแบบการโจมตีที่วนแบบเดิมไปเรื่อยๆนะครับแต่อาจจะมีเพิ่มท่าอื่นเข้ามานะครับเช่นการยิง missile นะครับซึ่งไอ้ท่านี้เนี่ยก็หลบได้ไม่ยากนะครับเพียงแค่เรา dash ออกไปทางซ้ายหรือว่าทางขวานะครับซึ่งไอ้ตอนที่ผมสู้เนี่ยก็ต้องบอกว่าผมเจอท่าต่อสู้บอสค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะครับผมคิดว่าน่าจะไม่ต่างมากนะครับเราสามารถ dash หลบได้ในหลายจังหวะเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่ drop จากบอสนะครับก็คือ Perpetual Caliber นะครับที่คาดว่าจะใช้ในการอัพตัวละครในล้วนเองสามารถฟาร์มรอกันได้เลยนะครับสำหรับคนที่รอตัวละครนี้อยู่นะครับ
やっ、ウサギ伯爵出撃。
燃えろ。全力攻撃だ。
雨のような。
股間奥義嵐よ。せい、行くよ。
頼んだわよ。百発。
雨描きがたし歌よにし。
雨のような。
この件はわかるかい？
と、うさぎ伯爵出撃。せい。
みんながそばにいてくれるわ。傷。
霧を晴らせ。
บอสตัวถัดมานะครับ Matrix of Overseer Network บอสตัวนี้จะอยู่ในแผนที่ทะเลทรายนะครับ เราสามารถเปิดแผนที่แล้วก็ไปสู้กับบอสได้เลยนะครับ แนะนำว่าก่อนที่เราจะไปสู้กับบอสตัวนี้นะครับ ให้เราใส่ตัวละครธาตุไฟฟ้า หนึ่ง ตัวเข้ามาในทีมนะครับ ส่วนตัวละครอื่นเนี่ยจะเป็นตัวละครไหนก็ได้นะครับแต่แนะนำว่าเป็นตัวทำ damage ได้จะดีกว่านะฮะ พอเริ่มสู้กับบอสนะครับ ให้รอจนกว่าบอสจะโจมตี จากนั้นก็ให้เราเดินหลบไปด้านหลังของบอสนะครับ ซึ่งพอเราเดินหลบไปแล้วเนี่ยเราสามารถโจมตีใส่ได้เลยนะครับ เพราะว่าบอสตัวนี้ก็จะมีท่าโจมตีที่ค่อนข้างช้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็วิธีการสังเกตเนี่ยง่ายมากเลยนะครับ พอสู้กับบอสไปสักพักนะครับ บอสก็จะหายตัวแล้วก็สร้างเสาขึ้นมา ตรงส่วนนี้ก็ให้คุณผู้ชมทำลายเสาก่อนนะครับ จะเป็นการโจมตีปกติหรือว่าใช้ skill ก็ได้
燃えろ。こいつはどうだ？風邪ひくなよ。
หลังจากที่เราทำลายเสาไปแล้วนะครับบอสก็จะหายตัว ซึ่งในจุดนี้เราจะไม่สามารถโจมตีบอสได้นะครับ เราต้องทำลายเครื่องฟื้นฟูก่อนนะครับ ซึ่งเครื่องฟื้นฟูของบอสเนี่ยก็จะเป็นการฟื้นฟูพลังชีวิตอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเราสามารถทำลายได้โดยการโจมตีธาตุไฟฟ้าใส่นั่นเองครับ หลังจากที่เราทำลายเสร็จเรียบร้อยนะครับบอสก็จะเปิดเผยตัวออกมา และในจุดนี้คุณผู้ชมก็สามารถโจมตีได้เต็มที่เลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าในรอบแรกเนี่ยเรายังจัดการบอสไม่ได้ รูปแบบการต่อสู้ของบอสก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับ วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ไอเทมสำคัญที่ drop จากบอสนะครับก็คือ Light Guiding นะครับ ไอเทมนี้ในปัจจุบันใช้ในการอัพตัวละครแคนเดตนั่นเองครับ
燃えろ。ね。みんなは俺がま
この件はわかるかい？雨描きがたし嵐よ。
くらえ。せい。太陽ルコ。
みんながそばに。
うん、断罪の名において。や、や。
罪を認めろ。行くよ。いや、せい。
影のカラスが優也を求めて。
全力攻撃。
はい。股間奥義。言い逃れはさせない。
ก็จบไปแล้วนะครับกับการแชร์วิธีการสู้บอสใหม่ทั้ง สอง ตัวใน patch สามจุดหนึ่ง หากอธิบายตรงส่วนไหนไม่เข้าใจยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วคุณผู้ชมนะครับคิดว่าบอสทั้ง สอง ตัวนี้มีความยากง่ายแค่ไหน คุณผู้ชมมีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ รวมถึงสามารถแนะนำทีมที่คุณผู้ชมใช้ในการสู้บอสให้กับคุณผู้ชมท่านอื่นๆก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ